ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมติดตามช่องของพี่ก๊อต GOTTNT แล้วก็ช่องของหนูไอยูด้วยนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะโอ้ย เอ๊ะ แง่พี่จ๋าตบหนูทำไมอ่ะ
โธ่ใหญ่บองเอ้ยเราไม่ได้มาพากแค่สองคนนะดูนั่นสิดูนั่นมีใครอยู่ตรงนั้นด้วย
โอ้หนูเห็นแล้วพี่จ๋า
ใช่แล้วล่ะตอนนี้มีจิตอาสาเข้ามาร่วมพากย์ด้วยก็ขอขอบคุณละกันงั้นไปรับชมกันได้เลย
ได้เหรอพี่
เออมันก็ได้เลยนะ
โอเคพี่ได้ก็ได้
ก็ตามนั้นแหละไปดูดีกว่า
พร้อมหรือยังกับการต่อสู้ครั้งถัดไป เทคแค ตัด ผู้ท้าชิงคนใหม่
มาสู้กันอย่างสมเกียรติทั้งสองฝ่ายกันเถอะ
Lidia โซเบสกา
ยะ ฮยา
ฝีมือดีพอตัวเลยสินะ
คุณเองก็เหมือนกันเอาล่ะเริ่มกันเลย
โชว์ฝีมือนายกแห่งนักต่อสู้ให้ฉันดูหน่อยสิ
และดีเผลอแบบนี้มันสกปรกชัดๆ ในนามของชาวโปแลนด์ทั้งหมด ฮยา สู้อย่างมีเกียรติ ฉันจะไม่ยอมแพ้เพื่อพลเมืองโปแลนด์ทั้งปวง
ฉันจะแสดงให้ดูแก่นแท้ของคาโปเอร่า
พร้อมหรือยังกับการต่อสู้ครั้งถัดไป เทคแค ตัด ผู้ท้าชิงคนใหม่
จงมีหัวใจที่ร้อนแรงและสมองที่เยือกเย็น
เอดี้กูโด
เท่านี้เกมก็จบแล้วล่ะ
เธอนี่ไม่ปราณีเหมือนเคยเลยนะ
นี่นะช่วงเวลาที่สำคัญ
ดูเหมือนสายลมแห่งชัยชนะ จะพัดมาทางที่ฉันนะ
มาตัดสินกันเลย
ไม่มีใครจับตัวฉันได้หรอก
พร้อมหรือยังกับการต่อสู้ครั้งถัดไป เทคแค ตัด ผู้ท้าชิงคนใหม่ Devil jin
ฉันจะสอนให้รู้จักกับความกลัวเอง
Jin อย่าให้พลังมารเข้าครอบงำนะ
เสียใจด้วยนะ เลิกเล่นกันได้แล้วตายซะ